เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีอัยการสูงสุดแถลงคดีบอสอยู่วิทยาสั่งสอบเพิ่มเรื่องความเร็วรถและจ่อฟันคดีโคเคนชี้หากเป็นหลักฐานใหม่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ขีดเส้นจบ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดสองศูนย์ จุดแต่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบจุดศูนย์ห้า ล้านบาท สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีม็อบครช.ยื่นหนังสือขอแก้รัฐธรรมนูญ หกสิบ ทั้งฉบับต่อวิปฝ่ายค้านขณะสุทินย้ำเห็นตรงกันแต่จะแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรขึ้นอยู่กับสสร สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีสววันชัยเสนอแก้รัฐธรรมนูญ สี่ ประเด็นหวังลดความขัดแย้งทางการเมืองเตรียมนำเข้าหารือในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของวุฒิสภาในวันพรุ่งนี้ล่าสุด สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีประธานอนุกรรมาธิการงบบุญธิดาสมชัยรอหารือตั้งกรรมการสอบปมอนุงบตบทรัพย์ห้าล้านบาทขณะยอมรับไม่สบายใจมีชื่อตนในข่าว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup